สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้มาพบกับเฮาพี่น้อง ตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย แดดออกจักหน่อย สาวปิ่นว่าสิไปหาเห็ดพี่น้อง ได้ยินเขาเจ้าเว้าคือว่าเห็ดออก พ่อสาวปิ่นก็ได้มื้อน่ะพี่น้อง ได้หลายเติบ สาวปิ่นก็เลยว่าสิไปหาเบิ่ง หากวดหาเขี่ยเบิ่งพี่น้อง ไปกับบ่าวคงคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี มื้อสิมาพาพี่น้องเก็บเห็ดพี่น้อง ว่าสิได้เห็ดบ่ <laughs> พามาเก็บแหละ ยังบ่ทันได้หา
พาไปกวดไปเขี่ยเบิ่งพี่น้อง นี่แหละนำป่ายางให้ทางหลังให้แหละพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้อง บ่าวคงนำหน้าแล้วพี่น้อง เฮาไปเบิ่งไปลุ้นกันว่าสาวปิ่นสิหาเห็ดหมานบ่มื้อนี้พี่น้อง อ้าว บ่าวคงเจอเลย คือเจอไวแท้บ่าวคง เห็ดออกเป็นแปนพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้อง ออกเป็นหมู่สอง
นี่น้องนี่
ตายตายตาย เฮาเบิ่งใกล้ๆ เลย
เห็ด
งามอีหลี เห็ดก่อ
เห็ดก่อ
เห็ดก่อออกแล้วพี่น้อง เห็ดก่อออกแล้ว ออกแล้วพี่น้อง เก็บเลยบ่าวคง ดอกแรกแหกมานเฮาเลยพี่น้อง
แหกมานพี่น้อง คู่หนึ่ง
ปี 2021 หากะเก็บเห็ดครั้งแรกพี่น้อง
เก็บเห็ดครั้งแรกเลย
ต่อ มีไผเห็นเลยพี่น้อง สาวปิ่นโชคดีอีกแล้ว พอดีส่ำนี้ พอดีงามพี่น้องเอ้ย งามอีหลี
แกงใส่หน่อไม้
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ นึ่งจ้ำแจ่วก็ได้ บ่าวคงเป็นคนเก็บเลยมื้อนี้
นี่
งามอีหลีพี่น้อง หามเด้อบ่าวคง ข้างๆ มันนี่ มีหมู่มีพวกมันอยู่
นี่ ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย
พาไปเรื่อยๆ
สิได้ส่ำใดมาลุ้นนำกัน
พ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งพี่น้อง สาวปิ่นพ้ออีกแล้ว ให้สาวปิ่นเก็บงวดนี้ อ๋อ ออกซ้อนๆ กันแท้นี่
สามดอกซ้อนกันเลย พี่น้องบรรยากาศ
นี่พี่น้อง เห็ดเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็ดก่อพี่น้อง อันนี้คือเห็ดก่อ สามดอกหม่องเดียวพี่น้อง นี่
เคลียร์ไปเจอเลย
เห็นนี่นะ ป๊าดพี่น้อง
ดอกใหญ่ได้ดอกนี้เนี่ย
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ เอากระต่าเข้ามา
เอา นี่
นี่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง
อุ้ย ดอกใหญ่แท้นี่ นี่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ
พี่น้อง
เป็นมาใหญ่แท้บัด พี่น้อง ดอกใหญ่
ๆ เทขี้ดินออก อ้าว เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง นี่ นี่ นี่
อยู่ใกล้กัน
โอ้ย เจอไปเรื่อยๆ เลยพี่น้อง
มันออกเป็นปุ่มเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว เห็นอีกแล้วพี่น้อง ว้า ดอกนี้งามกว่าดอกนี้ฮะ ดอกนุ่มๆ เลยดอกนี้พี่น้องเอ้ย
ปิ่นเขียนก่อน นี่ ป้า ขามันจะมาใหญ่แท้นะ
ขาใหญ่ เห็ดยังขาใหญ่
ดอกน้อยๆ ขาใหญ่
ๆ จอย ก็ปิ่นเคียงทางนี้มาเลย
มันเคยเห็นมันจนว่าอยากโรยเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มีคนเห็นมัน ที่แท้เห็ดน่ะออกแต่หลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ใบยางมันหลายพี่น้องเอ้ย คนก็เลยบ่เห็น
มันต้องหาเขี่ยเนาะ
มันต้องหาเขี่ย
หาเขี่ยพี่น้อง ตามนี่แหละ
นี่เจออีกแล้วพี่น้อง ดอกมันจนบานเบิดแหม จนอันแบบว่า จนโรยเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะนี่ คือบ่ได้เห็นมัน น่ะนี่ ของแนวมันอันใบตองหลายเนาะ ใบยางหลาย เนี่ยพี่น้อง
นี่ก็ยังงามเลย
มีผู้ใดเห็นมัน แท้มันก็ออกแต่หลายมื้อนี่แหละ
หาสะเขี่ยตามนี่แหละพี่น้อง ใบตองมันเน่าเลยเห็ดออก
แหละพี่น้อง
เขี่ยไปเขี่ยมาหมุนเลย
เขี่ยไปเขี่ยมาบ่เห็นมันเด้ มันใบยางหลาย
นี่
ดอกงามๆ
ดอกงามๆ คือเก่า
ได้เห็นเห็ดดอกนะ ปิ่นเห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่เฮาเห็นขามัน เฮาเลียเห็นขามัน นี่
เปิดโสมออกมา อุ้ย ขายาว
ขายาวอะดิ มันอยู่ห่ม ขาเลย
ขายาวแต่เห็ดนี่ นี่เนาะ งามเนาะ นี่ออกชมพูชมพู
นี่แม่นบ่วะ บ่แม่น นี่ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
กำลังหมาน
นี่เจอละ
กำลังหมาน กำลังหมานพี่น้องเอ้ย ป้า ตัวนี้ก็ขาใหญ่
เบิ่งเบิ่ง
เห็ดจังได้ขาใหญ่แท้นี่
เห็ดอัน เห็ดก่อ ดอกใหญ่อีหลีอะหลอ
นี่พี่น้อง
ป้า ดอกหั่นน่ะ ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ดอกใหญ่เนาะ มัน อันนั้นต้น
ก็เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว
เริ่มมาแล้วพี่น้อง เริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เบิ่งกัน เบิ่งกัน
เอามีดมาให้หน่อย อ้าว สองพี่น้องเอ๋ย สองดอกเลยหม่องนี่
เห็นหนึ่งเห็นสองเลยพี่น้องเอ๋ย
เห็ดนี่เก็บง่าย บ่ต้องใส่เสียมใส่หยังพี่น้องเอ้ย
เออ เพราะว่าอันฮากมันบ่เลิก
แม่น
ฮากมันตื้นพี่น้องเนี่ย เบิดแล้ว มันสุดเลย ฮากมันส่ำนี่ ออกมาก็เบิดเลย
ฮากยังหลาย
เก็บง่ายพี่น้องเห็ดอันนี้ เอา หาต่อพี่น้อง
ดอกนี้มันยังถืกมันอันนี้
หักบ่
มันอยากหัก
เอาเบิ่งพี่น้องดอก
นี่
ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ย
ยังได้อยู่
เพราะว่าฮากมันยังแข็งอยู่
แข็งเชียว พี่ปิ่นเอามือก่อน เห็ดเลยพี่น้อง
มาเบิ่งพี่น้อง ดอก
รุ่นเดียวกันพี่น้องเลย เห็ดออกพร้อมกัน
ดอกพร้อมกันเนาะ ดอกใหญ่
น่ะนะ งามเลยพี่น้องเอ้ย แต่เสียดายมันอยากบานแฮงโพด
นี่พี่น้อง เงาใหญ่
ถ้าเจอมันสองสามมื้อขึ้นหลังนะพอดี
สีชมพู เห็ดนี่ออกก่อนหมู่เลยเนาะ
แม่น
เหลือเห็ดปวก เห็ดละโงก แต่ว่าทางบ้านเพิ่นก็สิได้กินนี่แหละ ทางบ้านสาวปิ่นก็หากะออกพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ดอกงาม
มันดินทรายเนาะ
ใหม่เริ่มเขียวเลยเนาะ
สองดอกพี่น้อง อันนี้ รุ่นเดียวกันอีกพี่น้อง
งามไปตัวนี้ก็ได้ นี่พี่น้องเบิ่งใกล้
ติดกันตัวนี้ อ้าว
ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ก็ใหญ่คือกัน บานไปเลย
พอดีหนึ่งพี่น้องเห็ดนี่ อ่ะ เจออะไรพี่น้อง เบิ่ง มาเบิ่ง
ดอก เบิ่งดูมีหมู่อยู่วะ นี่แดงแดง แดง แดงเป็นสีชมพู
เก็บขึ้นมา โอ้ย เก็บง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย นะ
สีชมพู
เพราะว่าฮากบ่เลิกคือเห็ดปวกเลยพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดโคน เนี่ย ส่ำนี้สุดแล้วนี่ ดอกงามๆ
พี่น้อง สาวปิ่นพ้อจูมจูม งามงามแหม น่ะนะ
นี่พี่น้อง โอ้ย กำลังงาม ออกจุบุ
จูมจุบุอยู่
นี่พี่น้องใกล้ๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า งามอีก อยากได้ส่ำนี้เบิดเด้พี่น้อง จุบุอยู่เลย
มันๆ เนาะ นี่ส่ำนี้ก่อน
ลูกชายก็มานำ อ้าว ลูกชายขวัดต่อบาดนี้
<laughs> เก็บหมาหมานเลยพี่น้องเอ้ย เก็บหมาหมาน หมาหมานก็ตามแต่เจ้าของ <laughs> ไปต่อยต่อยเลยนี่ก็ได้ บ่ไปไสเลยเจ้าของ เก็บเห็ดก็บ่นี่
เก็บเห็ดก็เก็บนำ
เก็บเห็ดก็เก็บนำ กวาดนำพี่น้องเอ้ย หาต่อพี่น้อง
หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง
หาไปเรื่อยๆ จนกว่าสิพอกินพุ้นละ
เอา นี่ก็จะคิดดอก
หมาหมานนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง <laughs> เอา เอา เห็ด
กวาดลงไป
กวาดลงไป <laughs> ยาวๆ แล้ว
เขี่ยไปเขี่ยมาก็เจออีกแล้วพี่น้อง ดอกยังเป็นอันนี้ ออกหยาเลย
อุ้ย ดอกใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่เลย
มันขึ้นมาบ่ได้พี่น้อง มันคาใบไม้
มันก็เลยแบบเป็นยิงงยิงอีกสิบ่
มันสะ สะ สะนะเห็น
เขี่ยไป
เขี่ยหา เขี่ยหา โอ้ ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อยากเห็นนั่นตอนมันจุบุเดี๋ยวเนาะ เนาะ จุ่มๆ นะ ค่ะ เขี่ยเบิ่ง
จะเป็นเห็ดละพี่น้อง จูมงามๆ แต่ดอกบ่ใหญ่
ยังบ่ใหญ่เนาะ
พี่น้อง กระเจาะกระแจะอยู่
นี่มาเบิ่งพี่น้อง ดอกยังบ่ใหญ่ประมาณนี้ มันก็สิงามประมาณนี้
นี่นะพี่น้อง พอดีแกง สาวปิ่นเห็นอีกแล้วพี่น้อง สาวปิ่นเห็นแล้ว
ใส่เลย
เดี๋ยว สาวปิ่นสิกวาดให้เบิ่ง ออกเลย
มันน้อยก็น้อยเกิน
พอดี นี่นะ คำหนึ่งนี่นะ
น้อยก็น้อยเกิน
ที่สาวปิ่นเห็นดอกใหญ่มันอยู่ สาวปิ่นเห็นอยู่ใน เอ้า
แตกแล้ว
นี่พี่น้อง ดอกใหญ่มัน
สะออก สะออก
เห็ดยังควันกลุ่มเลย
นี่
งามเด้อพี่น้อง แต่ว่าอยากเฒ่าไปหน่อย
งามอยู่เลย ดอกน้อยดอกใหญ่พี่น้องปนกันไป
นี่กำลังออกพี่น้องนี่ สาวปิ่นบ่เอา สาวปิ่นสิปาไว้
ดอกน้อยๆ เนาะ
กำลังออก มื้ออื่น มื้อฮือ
เฒ่าแล้ว เฒ่าน้อย <laughs> ยังน้อยแต่มันเฒ่าแล้ว
นี่นี่นี่
เฮ้ย ดอกนี่พอดีนี่
งามเลย
งามเลย
นี่สองดอก บอกบ่บัด โอ้
นี่เจออีกแล้วเนาะ
นี่งามอีหลี ดอกสะนี้งาม
ในดอกสะนี้เบิดกับหัว
สุดยอด
สุดยอดเลยพี่น้อง เห็ดก่อพี่น้องเอ้ย งาม สีงามเลยเด้อเห็ดก่อนี่
สีแดงอ่องตอง
พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดกะต่านี่
พอแกงเลยพี่น้องเอ้ย
ได้พอแกงเลยพี่น้อง สิกลับแล้วบัดนี้
กลับแล้วบัดพี่น้อง หมู่เดียวได้นี่พี่น้องเอ้ย หมู่เดียว บัดเฮาก็สิกลับแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวปิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เข้ามาชมใหม่ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง